เอาละค่ะมากันที่เรื่องของการ ภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชันนะคะที่เขามีการจัดทำแผนแม่บทต่อต้านการคอร์รัปชันเป็นแนวปฏิบัติให้กับทุกหน่วยงานในการช่วยลดและต่อต้านปัญหาการคอร์รัปชันชนิดกัดไม่ปล่อยนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นถือเป็นตัวถ่วงการพัฒนาประเทศทำให้ภาคเอกชนเอาจริงในเรื่องของการแก้ปัญหานี้จึงจัดตั้งภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชันหรือคอตคขึ้น โดยมีนายดุสิตนนทนาครประธานหอการค้าไทยเป็นประธานคอตคนี้นะคะจะมีภาคีเครือข่ายอยู่ ยี่สิบสาม องค์กรทั้งจากภาคเอกชนภาครัฐและภาคประชาสังคมมีการกำหนดการประชุมเพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือนและจะร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจัดทำดัชนีชี้วัดสถานการณ์การคอร์รัปชันในไทยเพื่อติดตามปัญหาการคอร์รัปชันภายในประเทศกำหนดเผยแพร่ผลการติดตามต่อสาธารณชนในทุกหกเดือน โดยประธานคอตคนะคะคุณดุสิตนนทนาครบอกว่าหลังจากนี้ทางคอตคจะทำแผนแม่บทต่อต้านการคอร์รัปชันเป็นแนวปฏิบัติให้กับทุกหน่วยงานเพื่อช่วยลดและต่อต้านปัญหาการคอร์รัปชันชนิดกัดไม่ปล่อยและคาดว่าจะได้ข้อสรุปและประกาศก่อนการเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมนี้เพื่อให้นักการเมืองรับทราบ ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ หน่วยงานนี้จะเน้นติดตามและแก้ปัญหาการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐต่อยอดจากระเบียบของกระทรวงการคลังที่เพิ่มกฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการทุจริตโดยภาคเอกชนจะหาแนวทางไม่จ่ายเงินใต้โต๊ะและกำหนดแนวทางการสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นในสังคม เช่นการใช้โซเชียลมีเดียและความร่วมมือกับสื่อสารมวลชนรณรงค์ให้ประชาชนเลิกยกย่องคนโกงและเปลี่ยนมายกย่องคนจนที่ซื่อสัตย์และถ้าหากประชาชนยังยกย่องคนรวยที่โกงจะยิ่งทำให้โกงมากขึ้นจึงต้องไม่ปล่อยให้โกงลอยหน้าอยู่ในสังคมได้โดยเชื่อว่าหากคนไทยร่วมกันแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังอาจใช้เวลาน้อยกว่าฮ่องกงที่ใช้เวลาในการแก้ปัญหาทุจริตนานถึงสามสิบปีค่ะ
ค่ะ แก้ไขปัญหาทุจริตเหรอ นานสามสิบปีเหรอคะพี่
ที่ฮ่องกงค่ะ
อ๋อ ที่ฮ่องกงใช่ไหมคะ <laughs> นึกว่าประเทศไทย
ประเทศไทย
สามสิบปีประเทศไทยคงไม่ได้นะ
นานกว่านั้นค่ะ
มีคนเคยพูดพี่น้องว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศไทยมานานหลายสิบปี แทบจะถึงร้อยปีแปดสิบกว่าปีอะไรเนี่ยทำนองเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะแก้ไขเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมันก็คงจะต้องใช้เวลาที่มากพอๆกัน และมีหนำซ้ำคงจะมากกว่าซะด้วยนะ เพราะว่าการบ่มเพาะเนี่ยมันมาแล้วเกือบร้อยปี การแก้ไขเนี่ยมันยากกว่าการที่จะสร้างขึ้นมาใช่ไหมนะเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยเนี่ยนะคะพี่น้องไม่ต้องจะหวังว่า การทุจริตคอร์รัปชันจะหมดไปในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ คงจะต้องชาติหน้าตอนบ่ายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะ มันถึงจะมีการกวาดล้างคอร์รัปชันได้อย่างจริงจังนะคะต้องเป็นร้อยร้อยปีแน่นอนเลยตราบใดที่ คนยังคิดแบบนี้อยู่นะว่า คอร์รัปชันเนี่ยมันมีนานแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้แก้เนี่ยมันก็ต้องนานเหมือนกัน ถ้าคิดแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเตรียมเลยชาติหน้าตอนบ่ายๆเดี๋ยวเกิดมารอดูนักการเมืองที่ทุจที่ไม่ทุจริตที่มีแต่ความสุจริตโปร่งใสกันนะคะแต่ว่า ถ้าสมมติเราคิดตั้งแต่วันนี้ทุกคนเริ่มคิดเหมือนกันว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองเราไม่ไปไหนนะมันทำให้คนจนถูกรังแกนะคนที่มีก็มีไปคนที่ไม่มีก็ไม่มีต่อไปเราควรจะแบ่งปันกันให้อย่างเท่าเทียมและเราไม่ควรเอาของเขามาเป็นของเราถ้าทุกคนคิดเหมือนกันแบบนี้พี่น้องไม่ต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆหรอกพรุ่งนี้เนี่ยมันก็แก้ไขได้แล้วใช่ไม่ใช่พี่น้องคะ นะเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่คนนะคะอันนี้จะไปโทษเรื่องของการบ่มเพาะไม่ได้ค่ะ
แต่ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมภาคเอกชนต้องมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดตั้งภาคีเครือข่ายการต่อต้านคอร์รัปชันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการที่จะแก้ปัญหาการคอร์รัปชันให้เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของนโยบายการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ไม่เห็นเลยนะว่าพรรคการเมืองไหนมีการชูนโยบายนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังหรือมีการชูนโยบายนี้เป็นนโยบายหลักในการแก้ไขปัญหาของประเทศส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกเป็นนโยบายขายฝันเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสองปีลดภาษีมูลค่าเพิ่มลง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยขายฝันจริงๆนะคะพี่น้องคะเราไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมที่จะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศขึ้นได้เลยสำหรับพรรคการเมืองที่มีอยู่ณขนาดนี้ค่ะ
ค่ะพี่น้องเมื่อสักครู่พี่กุ้งถามว่าทำไมภาคเอกชนต้องมาเป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหมเพราะว่าเอกชนเนี่ยโดนไปแล้วกับเรื่องของการคอร์รัปชันใช่ไหมใช่ต้องจ่ายเงินไปตั้งเท่าไหร่อะสูญเงินไปตั้งเท่าไหร่กว่าจะทำธุรกิจของตัวเองได้นะเพราะว่าเขาถูกผลกระทบที่มายังตัวเองเนี่ยเขาถึงต้องออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำเรื่องนี้นะคะแต่สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยพี่น้องถ้าอะไรไม่กระทบตัวเองก็ไม่กระเตื้องใช่ไม่ใช่นะคะถ้าตัวเองอยู่สบายอยู่สุขสบายไม่มีความเดือดร้อนอะไร กูไม่สนนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อย่าไปโทษเด็กอย่างเดียวเลยผู้ใหญ่เนี่ยควรทำให้เป็นแบบอย่างใช่ไม่ใช่นะคะอะไรที่มันไม่ดีก็บอกไม่ดีอะไรที่บอกดีก็คือดีไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่ดีแล้วมันไม่กระทบเรามันคือดีอันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่พี่น้องนะคะต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยนะคะพรุ่งนี้เนี่ยประเทศไทยปราศจากคอร์รัปชันสิ้นเชิงค่ะ อ่า
ก็ต้องร่วมกันรณรงค์โหวตโนเผื่อมันจะเปลี่ยนได้นะคะพี่น้องคะ
ค่ะ